การวัดผลเป็นกระบวนการกำหนดตัวเลขหรือสัญลักษณ์ให้กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ภายใต้ข้อกำหนด โดยค่าการวัดหรือผลการวัดจากการใช้เครื่องมือ จะอยู่ในรูปจำนวนตัวเลขที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ การประเมินผลเป็นการตัดสินคุณค่า หรือการลงสรุปสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างมีหลักเกณฑ์ กระบวนการตัดสินคุณค่าจะต้องการวินิจฉัยหรือดุลยพินิจในการสรุปประเด็นสาระ ภายใต้ข้อมูลหรือสารสนเทศ ตามเกณฑ์ที่กำหนด การวัดและประเมินเป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นการค้นหาข้อมูลหรือสารสนเทศ ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ โดยอาศัยเทคนิควิธีการสังเกต สัมภาษณ์ การศึกษา วิเคราะห์ เอกสาร หรือการใช้เครื่องมือในการวัด เพื่อตรวจสอบพัฒนาการ ความก้าวหน้า โดยการเปรียบเทียบกับข้อกำหนด วิธีการของกระบวนการวัด สามารถสรุปเป็นองค์ประกอบของการวัดและประเมินผลการศึกษาได้ 3 ส่วน คือ ลักษณะและสิ่งที่ต้องการวัด วิธีการวัด และผลการวัด องค์ประกอบโครงสร้างของการวัดและประเมิน สามารถสรุปเป็นกิจกรรมในการวัดและประเมินผลการศึกษาได้เป็น 3 กิจกรรม คือ 1. การกำหนดลักษณะและสิ่งที่ต้องการวัด คือ การระบุหัวข้อเนื้อหา จุดประสงค์หรือพฤติกรรมในการวัด โดยอาจมุ่งเน้นด้านเนื้อหา เนื้อเรื่อง เน้นพฤติกรรม เน้นจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือผสมผสานร่วมกัน บูมและคณะได้จัดลักษณะพฤติกรรมออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ คือ พุทธิพิสัย เป็นพฤติกรรมทางสติปัญญา ที่บ่งบอกความสามารถทางสมองหรือความคิด ที่จำแนกเป็นระดับพฤติกรรมย่อย 6 ด้าน คือ ความจำ ความเข้าใจ การประยุกต์ใช้ การวิเคราะห์ การประเมินผล และการสร้างสรรค์ ด้านเจตพิสัย เป็นคุณลักษณะด้านจิตใจหรือความรู้สึก ที่บ่งบอกพฤติกรรมความสนใจ เจตคติ ค่านิยม และลักษณะนิสัยของบุคคลจำแนกเป็นพฤติกรรม ด้านทักษพิสัย เป็นพฤติกรรมด้านทักษะที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการปฏิบัติงาน และทักษะในการทำงานของบุคคล 2. การกำหนดเครื่องมือและวิธีการวัด หมายถึง การเลือกใช้เครื่องมือหรือแบบทดสอบ ตามเกณฑ์ที่กำหนดในการอธิบาย อาจแยกเป็น การสอบภาคปฏิบัติ การสอบปากเปล่า และการสอบข้อเขียน การตรวจผลงาน หรือการใช้แฟ้มสะสมผลงาน 3. การกำหนดผลการวัด หมายถึง การพิจารณาใช้ผลการวัด หรือผลการเรียนรู้ตามจุดมุ่งหมายของการสอบ ผลการเรียนรู้ หรือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มุ่งที่จะบ่งบอกระดับความสามารถ และค้นหาจุดเด่นจุดด้อยในเนื้อหา หรือลักษณะพฤติกรรมของผู้เรียน เพื่อการพัฒนา ปรับปรุงการเรียนรู้ ตัดสินผลการเรียน นิยมนำคะแนนมาตีค่าและสรุปเป็นระดับผลการเรียนหรือเกรด ตามเกณฑ์ที่กำหนด